อ๋อได้
จ๋า ข้างล่างมีของไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้ให้เลย นี่ถุงยังชีพของเรา
นี่ถุงก็เลยให้ถุงไปเลย ให้ถุงแกเลย อย่าเข้าไปชิดเยอะระวังข้างใต้
ตรงนี้มีอะไรไหมครับ
ไม่มีนะ แม่อยู่กี่คนนะ คนเดียวเหรอ จ้ะแล้วเขาออกยังไงอะ แล้วพายไหวเหรอ
เดินเดินไปแล้วก็ขึ้นข้างบน
โอ้ แม่ติดไว้ เดี๋ยวไว้กินได้อะไรเท่านั้นจ่ายยินดี มา
มีหมานี่ใช่ไหม
เอาอาหารหมามีอาหารหมาไหม โทษ นี่มีอาหารหมานะ เดี๋ยว เอากลับฝั่งดีๆโทษนะคนดู แม่มีน้องหมากี่ตัว
3 ตัวค่ะ
3 ตัว โอเค ขอบคุณจ้า มาทั้งคนทั้งหมาได้กินข้าว สู้ๆ โอ้ยนี่โอ้ย นี่เห็นไหม เราเอาเจ็ตเข้าซอยแล้วเราเอาเรือใหญ่เป็นฮับกลางแม่น้ำ เห็นเปล่า เห็นไหมถือว่าเราทำงานดีไหมทุกคนถือว่าเราทำงานดีไหม
น้ำเขาจะมาส่งวันนี้ป่ะครับ
เห็นไหมเอาขอถาม FC หน่อยที่ดูผมอยู่พวกเราทำงานดีไหมจ้า เป็นไง เอาเรือใหญ่ฮับกลางแม่น้ำนู่นเห็นเปล่าแล้วเขาฮับข้าวกันอยู่เวลาเราข้าวหมดของหมดเราไปเอาของที่ฮับ เราเอาเจ็ตกระจายของทำดีไหมครับพี่บอกหน่อย
นี่แจกหมดยังครับ
เราพยายามต้องเข้าซอยเล็กๆนะซอกๆซอยๆลึกๆที่เขาเข้าไม่ได้อะ หน้างานเรา
ว่าไปไหนต่อ
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอ๋อ
ระวังเครื่องเรือ ดีไหมจ้า นี่มีทางกรมกิจการพลเรือนของกองทัพไทย นะมีทีมของสจเบียร์นะครับนะแล้วก็มูลที่กันจอมพลังช่วยสู้มีน้องแชมป์จอมพลังมีพี่แบงค์ แชมป์โลกนะมีอาบัตเอาไว้ นะครับมีพี่ชัดพี่ชัดมาช่วยนะหลายคนมาเลยครับเรือฮับเห็นปะ ก็จะมีของอยู่ด้านใน มีของอยู่ด้านใน แล้วก็เราก็เอาเจ็ตทอย นะครับเข้าไปตามจุดต่างๆที่เข้าลำบากมีคนอยู่ป่ะว่าบ้านนั้นนะ
มีปะ
มีป่ะ
ปิดเงียบเลยตอนนี้เขาอพยพแล้วไปนอนบนถนนกัน
ปิดเงียบ ไปนอนบนถนน
ใช่
ชาวบ้านไปนอนบนถนนกัน
เมื่อวานนี้มีเคสหนึ่งครับก็คือนอนบนถนนนี่แหละแต่ว่า พายเรือกลับเข้ามาเอาของครับแล้วก็สรุปว่าเรือคว่ำคนเดียว ตอนคืนแล้วก็เสียชีวิตตอนเช้า
อ้าวเหรอ
ใช่ ล่าสุดเลยครับเมื่อเช้า
ต้องระวังคำสงวนด้วยนะระวังคำสงวนด้วยนะโอเคคือเมื่อวานเนี่ยมีชาวบ้านนอนอยู่บนถนนแล้วก็ กลับมาที่
บ้านจะมาเฝ้า
พาที่บ้านแล้วก็เรือเนี่ยมันพลิกพอเรือมันพลิกเนี่ยก็เลย ลงไปในน้ำเลยแล้วพบอีกทีนึงคือตอนกลางวันก็คือ ไปแล้วนะครับ อันเนี้ยทุกคนดูนะ เราก็ต้องช่วยอะไรช่วยได้เราก็ช่วย
เบาหน่อยนะ คือ
เราจะอยู่กลางแม่น้ำกันเด้อเห็นไหม ผมมาโชคดีนะผมมีทีมที่เก่งมีพี่น้องที่เก่งนะ ดูดิครับทุกคนเนี่ยเด็กๆมูที่เราขับเรือขับเจ็ตกันได้หมดแล้ว นี่ มีโค้ชที่ดีเห็นไหมเนี่ยระดับแชมป์โลก แชมป์จอมพลังเนี่ยมา train ให้ เห็นไหม เนี่ยพวกเราเนี่ยมีทีมที่มีศักยภาพพี่แบงค์แชมป์โลกก็เก่งมาก นี่โรงแรม โหดูบ้านหลังโน้นที่เพิ่งสร้างโคตรน่าสงสารเลย ฝั่งซ้ายอ่ะ บ้านเพิ่งสร้าง จริงก็มัน เหมือนที่ผมบอกอะนะมัน ไม่มีใครอยากให้เกิดตรงนี้หรอกแต่พอมันเกิดแล้วอ่ะเราอย่าผลักไปเป็นหน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งนะเว้ยเชื่อผมเวลาเกิดเหตุภัยพิบัติอ่ะการที่เราไปผลักว่ามันเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งอ่ะมันจะยิ่งแบบ
เรือไปไกลไหมครับ
มันจะยิ่งเละเลยเว้ยเพราะว่า เราทุกคนช่วยกันมันยิ่งดีกว่าคนคนเดียวทำอยู่แล้ว บอกว่า ไอ้คำว่า หน่วยงานมีรัฐบาลมีใช่ใช่ครับใช่มันแต่มันใช่เวลาที่เราต้องมานั่ง ด่าคนนั้นคนนี้ไหมเอาเวลาด่ามาทำงานดีกว่ามาช่วยคนดีกว่าเดี๋ยวด่าค่อยว่ากัน เวลานี้มันต้องช่วยกันเว้ยจริงด่ามันก็ได้แค่ นั่นแหละด่า แล้วก็ยังไงอ่ะคนลำบากมันก็ต้องกินข้าวป่ะวะ คนลำบากก็ต้องได้รับความช่วยเหลือป่ะวะ ชอบไหมมีคนบอกว่าชอบภาพนี้อ่ะอยากให้มาบ่อยๆ <laughs> คนไม่เห็นนานแล้วนะที่เราออกมาช่วยอ่ะ อย่างว่าแหละเห็นไหมล่ะผมนั่งอยู่บ้านทุกคนก็เห็น เราปล่อยของได้วันหนึ่งเห็นไหมล่ะ เราปล่อยของได้วันหนึ่งตั้งหลายตังค์ ใช่ไหม เข้าไปดูด้านใน ต้นไม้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  ต้นไม้ต้นไม้คือน้ำมันส่งเราเนี่ยแรงมากเราจะเข้าไปดูด้านใน ระวังขอบเด้อ เราจะต้องกระดึบเข้าขอบนะครับ นี่มีคนไหมอ๋อนี่เขาติดฝั่งถนนอยู่นะ
อ๋อฝั่งถนน
เขาติดฝั่งถนนอยู่ ไม่ต้องอัดเข้ามาไม่ต้องเข้ามาติดถนน
ออกเลยออกเลย
มาเสนาเฮ้ยวันนี้เรามีคิวสิงห์บุรีป่ะ
กำลังเช็คอยู่พี่ว่ามีเคสอพยพ เยอะไหมอะไรเงี้ยครับถ้า
เอาทุกคนตอนนี้น้ำท่วมเนี่ย
ฝากพี่การเช็คหน่อย
ทุกคนช่วยผมหน่อยตอนนี้น้ำท่วมที่ไหนบ้างนะพิมพ์มาบอกผมหน่อย เอามาเดี๋ยวผมขอมอนิเตอร์ FC ที่ดูผมหน่อย อยู่ดูผมอยู่เนี่ย ตอนนี้ น้ำท่วมที่ไหนบ้าง